โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนถอน เงินนะครับ ถอนบัตร ATM นะครับเพื่อที่จะเอาไปแลกเป็นเพชรในเกม Free Fire นะทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ พอเราแลกบัตรไปแล้วใช่ปะแล้ววันถัดมาคือเขาจะอันนี้ point ของเราไปเว้ยเขาจะเอานี่ coin ของเราไป พอ coin เราหายปุ๊บให้เราเข้ามาตรงนี้ที่เดิมเลยครับ ให้เราเข้ามา อ้าว แป๊บ อ้าวนี่มันกดตรงนี้นะครับจากนั้นมาที่นี่ครับที่เดิมเลย นะครับ มาที่แลกบัตร ATM แล้วก็กดมาที่บันทึกครับทุกคน จากนั้นให้เรากรอกเนี่ย ให้เราคัดลอกเลขอันเนี้ยทุกคนเนี่ย มันมีเลขอะไรบ้างอะโอเค ทุกคน พอเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดมาตรงนี้เลยนะครับ กดหน้าเว็บเลย กดแปลว่าเติมเกม พอเติมเกมปุ๊บคลิกที่นี่เลยนะครับ กากบาทออก นี่ทุกคน จากนั้นให้เราเลือกเกมเลยนะ คนดูอยากเติมเกมอะไรเนี่ย มันมีหลายเกมเลยนะครับ มันสามารถเติมได้ โอ้โห เป็น10กว่าเกมเลยนะทุกคน18เฮ้ย14 15 16เกมเลยนะ พี่จะเลือก Free Fire นะ แล้วก็เลือกเป็น ID ผู้เล่นนะครับ พี่ก็จะเอา ID ผู้เล่นมา นี่ครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะเอา ID พี่ก่อนนะใครเชิญมาเนี่ย นี่ ID พี่ทุกคน นี่หลังจากนั้นให้เราหลังจากเรา copy ID ไปแล้วนะ ให้เราใส่ ID ผู้เล่นเราลงไปเลย นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับคนดู โอเค ทุกคนครับ หลังจากกดเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดบัตรตรงที่ True Money ครับทุกคน หลังจากที่ True Money เสร็จนะ ให้เราเอาเลข 13 หลักที่เราได้มาคัดลอกใส่ลงไปเลยคนดู เดี๋ยวคนดูจะงงอีก เอามาจากไหนครับ จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ คนดู มันอยู่ในหน้าเว็บนี่หว่า นั่นแหละจากตรงบันทึกอะคนดู นะครับงั้นให้เรากดยืนยัน รายการสำเร็จครับทุกคน 956 เพชรนะครับทุกคน ว้าว กลับไปสู่หน้าหลัก เดี๋ยวเราจะไปดูเพชรใน Free Fire ของเรานะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็มี 981 เพชรแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ปรบมือปรบมือ นะฮะปรบมือ โอเคก็ได้ง่ายมากเลยนะทุกคน พี่เล่นแค่วันเดียว2วันเองนะ พี่ก็ได้มา 981 เพชรเลยอ่ะ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะ อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะทุกคน ทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อย่าลืมใส่โค้ดนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้รับ100 coin นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย